ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน เมื่อคืนนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ไปเล่นที่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเหล่าเรือ ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองครับ จะบอกว่าเมื่อคืนนี้คือคนเต็มสนามเลยวันนี้พี่อุ้มก็เลยเอาบรรยากาศนะครับมาให้ทุกคนดูเนาะว่าคนเยอะมากๆเลย เมื่อคืนได้ยินข่าวว่าขายบัตร หนึ่งร้อยสี่สิบ ด้วยนะครับ และหมอลำที่ไปเล่นในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีตั้ง ห้า คณะนะ แต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมคนถึงเข้าไปดูสาวน้อยเยอะจริงๆนะครับหนึ่งเลยนะครับเข้าไปดูระบบเสียงตามเสียงล่ำลือนะครับทุกคนเนาะเมื่อคืนก็เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากแล้วก็คนเต้นนะครับหน้าเวทีเยอะมากๆนะครับและสองเนี่ยไปดูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตามกระแสนั่นเองนะครับเพราะว่ากระแสน้องเนี่ยมาแรงจริงๆนะเนี่ยให้ดูเลยนะครับว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนี่ยไปให้กำลังใจอุ๋งอิงเยอะมากนะครับเมื่อคืนคืออุ๋งอิงได้มาลัยเยอะมากเลยนะครับและก็ไปดูตามกระแสโซเชียลนะครับนั่นก็คือไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงตามกระแสนั่นเองเพราะว่า จะบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังในโซเชียลก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยมาแบบเป็นหมอลำยูทูบเบอร์ตัวจริงนะครับซึ่งคนเนี่ยก็ไปดูตามเสียงล่ำลือเนาะนี่เลยนะครับภาพบรรยากาศเนี่ยโอ้โหคนเยอะมากๆเลยนะครับ นะก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นที่ไหนเนี่ยก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากๆคิวงานยาวไปถึงปีหกแปดเลยใช่ไหมครับหกแปด หกเก้าเนาะโหกระแสตอบรับดีมากจริงๆนะครับแล้วนี่พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับก็คือเยอะมากๆเมื่อคืนก็เป็นช่องบ่าวภูไทยสตูดิโอนะครับไปถ่ายภาพบรรยากาศให้นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมสูงมุมไหนต่างๆคือคนเยอะคนแน่นมากๆนะครับเมื่อคืนขายบัตรด้วยนะหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับทำเอาวีคแตกกันไปเลยเนาะนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับพี่อุ้มก็ฝากให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้พี่อุ้มได้นะครับ